สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่องวิวัฒนาการตารางธาตุของ Henrry Gwyn Jeffreys Moseley นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่สี่ของวิวัฒนาการของตารางธาตุนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ และต่อมานะครับ จะเป็นประวัติของ Henry Moseley นะครับ และที่เห็นนะครับคือหน้าตาของคุณ Henry Moseley นะครับ ส่วนประวัติของ Henry นะครับ เฮนรี่เกิดในเวย์มัธ ดอร์เซต บนชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด เขาอยู่ในที่อุดมด้วยครอบครัวของชนชั้นสูง และประสบความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์นะครับ โมสลีย์ได้รับทุนการศึกษา ในขณะนั้นคณิตศาสตร์ถูกนำมาใช้เพื่อการศึกษารังสี X โดยครูฟิสิกส์ของเขาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เขาจบการศึกษาจาก Trinity College หลังจากนั้นเขาได้รับตำแหน่งในห้องปฏิบัติการของ Ernest Rutherford ที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ เช่น เซอร์ เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด นะครับ
มารู้จักตารางธาตุของ Henrry Moseley กันค่ะ Henrry Moseley นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้แก้ไขตารางธาตุของเมนเดเลเอฟให้ถูกต้องขึ้น โดยพบว่าเลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสของธาตุมีความสัมพันธ์กับสมบัติของธาตุมากกว่ามวลอะตอม ทำให้สอดคล้องกับกฎของพีริออดิกมากกว่า สามารถสร้างธาตุได้โดยไม่ต้องสลับที่ธาตุบางธาตุเหมือนกรณีการจัดเรียงให้อยู่ในหมู่เดียวกัน และกำหนดกฎตารางธาตุขึ้นตามมวลอะตอมค่ะ
ประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โมสลีย์จึงได้เสนอการจัดตารางธาตุรูปแบบใหม่ โดยจัดเรียงจากเลขอะตอมน้อยไปมาก และจัดธาตุที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกันใหม่ เป็นสมบัติต่างๆของธาตุในตารางธาตุขึ้นอยู่กับเลขอะตอมของธาตุ และนี่นะคะก็คือตารางธาตุของเมนเดเลเอฟค่ะ
กฎพีริออดิกคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับกฎพีริออดิกกันค่ะ กฎพีริออดิกคือการจัดเรียงธาตุตามมวลอะตอมของธาตุต่างๆ จากน้อยไปมาก ธาตุที่มีสมบัติคล้ายกันจะปรากฏซ้ำกันและอยู่ตรงกันเป็นช่วงๆ จากกฎพีริออดิกเมนเดเลเอฟจึงจัดตารางธาตุขึ้นเรียกว่าตารางพีริออดิกของเมนเดเลเอฟค่ะ และนี่ก็คือตารางพีริออดิกค่ะ
หลักการจัดตารางธาตุของ Henrry Moseley นะครับ ต่อมา Henrry Moseley ครับได้เสนอให้จัดเรียงธาตุตามเลขอะตอมนะครับ เนื่องจากสมบัติต่างๆของธาตุนะครับ มีความสัมพันธ์กับประจุบวกในนิวเคลียสนะครับ หรือว่าเลขอะตอมนะครับมากกว่าเลขมวลนี่เองครับ ดังนั้นทำให้ตารางธาตุในปัจจุบันนะครับ จะเรียงจากเลขอะตอมน้อยนะครับไปยังเลขอะตอมมากครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่ม A ครับมีทั้งหมด แปด หมู่ได้แก่กลุ่ม หนึ่ง เอ จนถึง แปด เอ นะครับ ส่วนกลุ่ม B ครับก็จะมี แปด หมู่เหมือนกันนะครับ ก็คือกลุ่ม หนึ่ง บี จนถึง แปด บี นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าธาตุ transition นี่เองครับ
ธาตุแต่ละหมู่นะคะจะมีคุณสมบัติต่างกัน โดยธาตุหมู่ที่ หนึ่ง ค่ะ จะเรียกว่าโลหะแอลคาไลน์ได้แก่ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม แล้วก็แฟรนเซียมค่ะ ธาตุหมู่ สอง เอ ค่ะ จะเรียกว่าโลหะแอลคาไลน์เอิร์ธ จะได้ประกอบไปด้วยนะคะ แบเรียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเซียม แบเรียม แล้วก็เรเดียมค่ะ ธาตุหมู่ หก เอ ค่ะ เรียกว่าชาลโคเจน ประกอบไปด้วยออกซิเจน ซัลเฟอร์ ซีลีเนียม เทลลูเรียม โพลิเนียม ธาตุหมู่ เจ็ด เอ ค่ะ คือธาตุเฮโลเจน ประกอบไปด้วยฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน แล้วก็แอสทาทีนค่ะ ธาตุหมู่ แปด เอ เรียกว่าก๊าซเฉื่อยค่ะ จะประกอบไปด้วยฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปทอน ซีนอน แล้วก็เรดอนค่ะ ตารางธาตุในแนวนอนนะคะ จะเรียกว่าคาบ เราสามารถแบ่งได้ทั้งหมด เจ็ด คาบค่ะ
คาบที่ หก แบ่งเป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกมี สิบแปด ธาตุ คือตั้งแต่ ซี เอส ซีเซียม ถึง อาร์ เอ็น เรดอน กลุ่มที่ สอง มี สิบสี่ ธาตุ คือตั้งแต่ ซี อี เซเรียม ถึง แอล ยู ลูเทเรียม เรียกกลุ่มนี้ว่าแลนทานิเดสค่ะ
ก็ในคาบที่ เจ็ด นะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเริ่มจาก เอฟ อาร์ ฟรานเซียมเป็นต้นไป และมีการค้นพบเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ กลุ่มที่ สอง มี สิบสี่ ธาตุก็คือ ที เอช โทเรียม ถึง แอล อาร์ ลอเรนเซียมนะครับ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า Actinides นะครับ หมู่เดียวกันจะมีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากันนะครับ ซึ่งเท่ากับเลขประจำหมู่ คาบเดียวกันจะมีจำนวนระดับพลังงานเท่ากันนะครับ ซึ่งเท่ากับเลขที่คาบนะครับ และภาพต่อไปนี้นะครับ คือภาพของตารางธาตุที่ Henrry Moseley นะครับ ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ